สวัสดีค่ะ ช่องคุณนายวัวชนนะคะ วันนี้น้องจะพูดถึงคู่เอกของสนามกีฬาชนโคนานาชาตินะคะ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่หกนะคะ สินสอดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล พบกันระหว่างโคขาวงามไทยพาณิชย์นะคะ หรือว่าเจ้าเบนเทน เจ้าเบนเทนนะคะ จะเป็นวัวของน้องทองแท้นะคะ บ้านป่าบอนต่ำตัวนี้นะคะ จะอายุ เจ็ด ปี เคยชนมาทั้งหมด สาม ไฟท์เลยนะคะ ล่าสุดนะคะ ชนชนะจากสนามนานาชาตินี่เองนะคะ ทางชนของเขาทอแทงรุนแทงเจ็บไปทางด้านคู่ชนของเขาบ้างนะคะ โคลังสาดงามชูเจริญหรือว่าเป็นวัวของน้องมาวินนะคะ ตัวนี้จะอายุ เจ็ด ปีแล้ว เคยชนมาทั้งหมด สาม ไฟท์เลยนะคะ ชนะทั้ง สาม ไฟท์ล่าสุดนะคะ ชนจากสนามนาหม่อมนะคะ ตัวนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้สภาพเต็มร้อยทางชนของเขาแทงเจ็บ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ของ ตัวนี้นะคะเจ้าชูเจริญนะคะ หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของเจ้าเบนเทน พรุ่งนี้น้องจะมีไลฟ์สดที่ช่อง YouTube คุณนายวัวชนนะคะ ไปติดตามไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจคู่นี้กันได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้แนวทางดีๆนะคะ ในกลุ่มครอบครัววัวชน วี ไอ พี ของน้องก็มีให้นะคะ แอดมาหาน้องได้เลยนะคะ แอท เอ็น ไอ แปดเก้า นะคะ ถ้าอยากดูไฮไลท์หรือว่าคลิปประวัติของแต่ละคู่แต่ละสนามนะคะ น้องก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย ถ้าพี่ๆคนไหนหาที่จัดที่บางที่สวนอยู่ น้องก็มีให้นะคะ แอดมาไลน์เดียวกันเลยนะคะ แอท เอ็น ไอ แปดเก้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตัวที่น้องชอบในวันพรุ่งนี้นะคะ น้องชอบเจ้าเบนเทนนะคะ พี่ๆคนไหนที่ชอบเจ้าเบนเทนเหมือนน้องนะคะ ตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากพี่ๆกดหัวใจกดติดตาม กด Subscribe ช่องน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องคุณนายวัวชนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ